แนะวิธีง่ายๆ แจ้งข่าวทั่วประเทศรับเงิน 10,000 ไม่ทำเท่ากับโดนตัดสิทธิ์รีบเช็คด่วน สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 9 ตุลาคม 2566 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลข่าวสารในวันนี้นะคะแน่นอนนะคะทุกท่านฟังนะคะสำหรับวิธีการรับเงิน 10,000 บาทนอกจากกลุ่มผู้สูงอายุนะคะที่ได้รับคำแนะนำจากทางผู้นำชุมชนนะคะให้โหลดแอป ไทยดีแล้วนะคะซึ่งในส่วนของแอปไทยดีนั้นก็ต้องย้ำเตือนคุณพ่อคุณแม่นะคะว่าไม่ต้องโหลดก็ได้นะคะถ้าไม่มีสมาร์ทโฟนไม่ต้องหาเงินหรือไปกู้เงินมาซื้อมือถือเพื่อโหลดแอปไทยดีแต่อย่างใดนะคะซึ่งในส่วนของแอปไทยดีนะคะก็ไม่เกี่ยวกับการรับเงิน 10,000 บาทแต่วันนี้นะคะกลุ่มที่ไม่ทำแบบนี้แล้วจะโดนตัดสิทธิ์เป็นจริงอย่างแน่นอนนะคะรายละเอียดชัดเจนอยู่ในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันค่ะพร้อมแนะวิธีง่ายๆจากทางรัฐบาลซึ่งล่าสุดนะคะก็มีข่าวสารเพิ่มเติมเข้ามานะคะทางช่องก็มาอัปเดตข่าวสารมาตรการจ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทให้กับพ่อแม่พี่น้องคนไทยทั่วประเทศได้รับฟังกันก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ออกไปเพื่อให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันนะคะและก่อนที่จะรับฟังข่าวสารอีกหนึ่งเรื่องที่ทางช่องนะคะฝากพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะไม่ว่าจะเป็นคนที่เข้ามารับฟังข่าวสารกันใหม่หรือใครที่รับฟังข่าวสารกันอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะเพราะช่วงนี้นะคะก็มีมาตรการใหม่ๆจากทางรัฐบาลนะคะที่กำลังเร่งทำทันทีเพื่อช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องคนไทยนะคะโดยเฉพาะกลุ่มที่รอรับเงินดิจิทัล 10,000 บาทนั่นเองค่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันเลยนะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะซึ่งล่าสุดนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้แนะวิธีง่ายๆนะคะซึ่งเป็นข่าวสารจากทางรัฐบาลนะคะโดยทางนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้ออกมาแจ้งข่าวความคืบหน้าสำหรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะย้ำเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทต้องใช้ในภูมิลำเนาถ้า กลับบ้านไม่ได้ต้องทำอย่างไรฟังทางนี้ค่ะล่าสุดนะคะหลังจากมีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ล่าสุดนะคะก็มีความคืบหน้าสำหรับนโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาทว่าทางกระทรวงการคลังได้นำเสนอเรื่องต่อคณะรัฐมนตรีหรือครม.เพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตโดยมีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานซึ่งล่าสุดนะคะนายกฤษดาจีนะวิจารณะนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นกรรมการนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะเป็นกรรมการปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นกรรมการปลัดกระทรวง DES เป็นกรรมการและปลัดกระทรวงการคลังเป็นกรรมการและเลขานุการนอกจากนี้นะคะก็ยังมีผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเลขาธิการสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะหรือสสช.นะคะผอ.สำนักงบประมาณคณะกรรมการกฤษฎีกาอัยการสูงสุดและผบ.ตร.ร่วมเป็นกรรมการด้วยค่ะซึ่งนายจุลพันธ์กล่าวว่านะคะสำหรับนโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะจะมีหน้าที่ในการติดตามและตรวจสอบการทุจริตต่างๆด้วยพร้อมทั้งทำหน้าที่สรุปผลว่าเป็นไปตามวัตถุประสงค์หรือไม่อย่างไรเพื่อรายงานให้คณะรัฐมนตรีหรือครม.ทราบต่อไปนะคะส่วนเรื่องกรอบระยะทางนะคะที่เป็นรัศมี 4 กิโลเมตรนั้นนะคะเป็นหน้าที่ของคณะอนุกรรมการซึ่งจากการรับฟังเสียงจากประชาชนนะคะก็มีแนวโน้มจะขยายกรอบพื้นที่เพราะ 4 กิโลเมตรผมในฐานะสสต่างจังหวัดบางหมู่บ้านก็ตรึงจริงนะคะแทบจะหาอะไรไม่ได้เลยแต่สุดท้ายต้องรอคนฟันธงคือคณะกรรมการนั่นเองค่ะยืนยันว่าโครงการนี้ไม่มีการกั้นใครออกจากระบบด้านร้านค้าสามารถดำเนินการได้ทั้งรายเล็กและรายใหญ่ มันจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติและความต้องการของประชาชนสิ่งที่เราล็อกไว้2อย่างคือกรอบระยะเวลาและระยะเวลาในการใช้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจระยะเวลาเพื่อให้เกิดการใช้เร็วที่สุดส่วนกรอบระยะทางจะ4กิโลเมตรหรืออะไรก็ตามยืนยันว่าเป็นเม็ดเงินหมุนอยู่ในชุมชนแน่นอนยังยืนยันนะคะส่วนเรื่องแหล่งเงินนะคะก็ยืนยันว่าจะไม่มีปัญหาสามารถดำเนินการได้และตั้งเป้าหมายเหมือนเดิมคือเริ่มดำเนินการในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 อย่างแน่นอนนะคะซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะนายจุลพันธ์นะคะก็ยังแนะวิธีง่ายๆสำหรับกลุ่มที่คิดว่าตัวเองต้องโดนตัดสิทธิ์แน่นอนนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้อยู่ตามทะเบียนบ้านหรือไปทำงานต่างจังหวัดนะคะก็แจ้งว่าอย่างไรก็ตามยืนยันว่าโครงการนี้เป็นประโยชน์และเดินหน้ากระจายความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจได้ทุกนโยบายมีทางบวกและทางลบแต่เราจะมีลิมิตความเสียหายหรือความผิดพลาดอย่างไรหากเป็นประโยชน์เราต้องเดินหน้าให้มันสำเร็จและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนนะคะ ส่วนประเด็นที่ว่าถ้าคนย้ายไปทำงานต่างถิ่นนะคะ แต่ทะเบียนบ้านอยู่อีกที่หนึ่งแทบจะไม่ได้กลับบ้านเลย การกลับไปใช้เงินเป็นเรื่องยากและไม่คุ้ม นายจุลพันธ์ก็ได้แนะและตอบว่าเราก็ยังยืนยันว่าอยากให้กลับไปใช้ที่ชุมชนเดิม ถ้าท่านแทบจะไม่ได้กลับบ้านเลย ท่านก็ย้ายทะเบียนบ้านมาเถอะครับ แล้วก็หัวเราะนะคะ แต่เราเชื่อว่าคนส่วนใหญ่สามารถกลับบ้านได้ ส่วนน้อยเดี๋ยวมาหาหนทางกัน จากการพูดคุยมีรายละเอียดอีกเยอะมาก แตกต่างกันแล้วแต่กรณีกลไก เราต้องมีกติกาหลักให้ทุกคนยึดถือ ถ้าเราจะเปิดช่องทางให้กับทุกกรณี ในทางปฏิบัติเราก็เดินหน้าไม่ได้ เราอยากให้ท่านได้กลับบ้านไปใช้สิทธิเงินดิจิทัล 10,000 บาทนั่นเองค่ะ และนี่นะคะเป็นวิธีง่ายๆจากทางนายจุลพันธ์นะคะ ชี้แจงว่าสำหรับกลุ่มที่โดนตัดสิทธิ์นะคะ กลุ่มนี้นะคะจะโดนตัดสิทธิ์แน่นอนถ้าท่านไม่กลับไปใช้สิทธิตามทะเบียนบ้านของท่านนะคะ ก็คือง่ายๆคือย้ายทะเบียนบ้านถ้าย้ายได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะมาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้มีข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมจะรีบนำมาแจ้งคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านให้รับทราบไปพร้อมๆกันค่ะ คลิปนี้มีความคิดเห็นอย่างไรเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ค่ะ ขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ